Hello McSanji ครับผมขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Never Alone สาวแอสกิโมนะครับผมผจญภัยสาวแอสกิโมกับจิ้งจอกขาวนะครับ ก็เป็นซันจิเห็นในโฆษณาใน Steam แล้วอดใจไม่ไหวกับความน่ารักของจิ้งจอกกับเด็กน้อย แล้วก็หิมะสีขาวๆกับสายลมนะครับซันจิก็เลย ทำการซื้อเกมนี้มาเล่น แนวเกมมันจะเป็นประมาณแนวเกมรุ่นเก่าๆที่เป็น Adventure เดิน มุมมองด้านข้างประมาณ Rockman แต่ว่ามีปีนป่ายเหมือนเกมสมัยก่อนนะครับ ก็ในเรื่องเป็นยังไงบ้าง ก็เราจะไปเรียนรู้กันพร้อมๆกันนะครับ เกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ ขั้วโลก ไปลุยกันเลย ไป new game เลยครับ Confirm ผมจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวที่เก่าแก่
Unakkaaqutiaqsigikpiñ.
ผมได้มาจากนาสลุกเมื่อผมยังเด็กมากๆ
Naalaġniraġniqsuq unukkaaqtuaq qaugivaqamni.
มันพูดถึงเด็กน้อยที่อาศัยอยู่กับครอบครัว
Niviaqsiaġrualukguaq iñuuniaġniqsuq
ห่างไกลจากที่นี่มาก
aŋayuqaaŋmiñi. Sumi taimma?
เด็กน้อยที่รักการล่าสัตว์
Niviaqsiaġrualuk aŋiallatuniqsuq.
และก็เติบโตพร้อมกับความสามารถหลายๆอย่างที่เธอได้ทำ
Aasii suraġallavluni supayaami.
วันหนึ่ง
Iñuuniaqtiñ
พายุหิมะก็ได้เข้ามาเยือน
anuqqautigait.
ตามมาด้วยพายุหิมะอีกหลายลูก
Anuqłiŋaiḷḷaiqsuq.
ลูกแล้วลูกเล่า
Anuqłiŋaiḷḷaiqpaiłłuni
ทำให้ทั้งหมู่บ้านไม่สามารถทำการล่าสัตว์ได้
kisaimma niviġniaġiaqsugut.
และต้องเผชิญกับความอดอยาก
Niviaqsiaġrualuk kisaimma isummiqpuq.
แต่ว่าหนูน้อยคนนี้เกิดความสงสัย
Tavraasii kaŋŋitchiġuaqsigaa summan anuqłisuurugumagaat.
ว่าอะไร
Summan
ทำให้เกิดสภาวะอากาศเช่นนี้
anuqłiŋaiḷḷaiġmagaan. Tavraasii
และเธอก็ออกไปเพื่อตามหา
kaŋŋitchiġuaqsigaa summan
ต้นตอของ
anuqłisuurugumagaat.
พายุ โอเคครับ ป่ะ ลุย เนาะ ก็เป็นเกริ่นนำของเนื้อเรื่องนะครับ ป่ะ เป็นไงบ้าง พายุ <laughs> ดูครับประมาณพายุที่แสนจะใจร้าย
Anuqłiqpaiłłuni sumiuraġnaitchuq unnii.
และหนูน้อยที่ไม่สามารถไปได้ไกลพอ
Tavra niviaqsiaġruam ayuuŋitchuq.
ก่อนที่เธอจะรู้ว่าตัวเธอเองอยู่ในอันตราย
Payyagniuliqsuq.
ไปเฮ้ย เสียงอะไร ฮะ วาย กดดีเพื่อวิ่ง วิ่งสิครับ มันคือหมีขาว polar bear หมีขั้วโลก เพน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 เร็ว กด space เพื่อกระโดดนะครับ โอเค มันเป็นโหมดฝึกสอนนะฮะ ไปกระโดด เร็วหลบ โอ้ย ไม่เอาแล้ว ไม่เอา อยู่อยู่อยู่ไปไปไปโอเค โอ้โห สไลด์ ฟับ อุ้ย ล้ม อุ้ย อะไรวิ่งมา ไม่รู้แหละ อย่าเพิ่ง หนีนี่ก่อน มีหมาจิ้งจอกอยู่ข้างหลังนะครับ กระโดด ฟับ โอ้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 เร็ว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 โอ้โห มันตามมาใกล้มากเลย ไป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 กระโดด ฟับ กระโดด ช่วงแรกก็จะเป็นสอนการเล่นนะ กระโดดไป เร็ว เออ โอ้ โอ้ย อ้าว เฮ้ย ลมแรง ไปไม่ได้แล้ว โอ้ นี่เขี่ย โอ้ย <laughs> แย่แล้ว เฮ้ย มีเสียงหมามา ไอ้ยะ โอ้โห กระโดดมา slow motion ด้วย รอ อะไรเนี่ย อ๋อ co-op mode กด Q นะครับ เพื่อไปเปลี่ยนการควบคุมไปเป็นที่หมาจิ้งจอกนะครับ โอเค กด Q มา มา เมียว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  เย่ เฮ้ เฮ้ เออ โอเค ไปแล้ว เอ้า ชิปเป่งเลย <laughs> เอาไว้วะ โอ้ย พลาดพลาด เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห ปลิวเลย เอาไป เอาไป โอเค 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 วิ่ง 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 โอเค ล่วงละ ไปละ <laughs> โอ้ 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 โอเค รอด รอดเธอคิดว่าเธอจะต้องตายอย่างโดดเดี่ยว
Tutaugayaqtuq qisimagiuġumi.
โธ่
Karraa napqaŋpiaqtuq.
เธอช่างโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่
โอเค ไปเลย มาที่เจาะตามมาได้ด้วย น่ารักอ่ะ ไปละ โอเค เดี๋ยวซันจิจะปอจะไปต่อเลยนะครับ มันเป็นช่วง tutorial แรกๆก็จะเริ่มจะสั้นนะครับ เราจะดำเนินเรื่องต่อเลยแล้วกัน เฮ้ย หนีหมีมาได้แล้ว อ้าว ไอหมาจิ้งจอกหายไปไหนแล้ว อ้าว เฮ้ย นะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ โอเค ไปต่อ
อ๋อ ก็ทำวิวสวยดีนะครับ เอาล่ะ อ๋อ Fox กด Space Bar เพื่อปีนอ๋อปีนได้ด้วยนะฮะ อ๋อ หย่อนเชือก Climb the rope Nuna อ๋อ เจ้าหนูนี้ชื่อ Nuna เหรอเนี่ย โอเค จะได้รู้ไว้นะครับ ไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกไม่มีชื่อนะ เดี๋ยว เน้นขยะบังคับ Nuna แล้วกัน ไปเลย โอ้ยโอ้ยลมแรง ลมแรง หมอบไปก่อน โอเค โอเค อ๋อ โอ้ยหลบลมได้ด้วยนะครับ เร็วมาจิ้งจอกมาเร็ว ไปเลย กระโดดปั๊บ ไปสไลด์ โอ้โห โอ้ย โอ้โห หน้าทิ่ม เซฟ โอ้ย อ๋อ กด control เพื่อหลบลมอันนี้พอทราบมาแล้วนะฮะ <laughs> โอเค กระโดด โอ้ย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 เนี่ย ถ้าไม่หมอบมันจะปลิวเลยนะฮะ ลมมันแรง โอ้ย ดียังไม่ตกน้ำ
หนูน้อยเข้าใจในทันทีว่ามีจิตวิญญาณคอยช่วยเหลือในหมู่พวกเราในรูปแบบต่างๆออกไปอย่างเช่นเจ้า
Niviaqsiaġrualuk kaŋiqsiŋaruq supayaat allauvluni taamna tiġiganniaq.
ฮะ
หมาจิ้งจอกตัวนี้
Siġuniqsipkaŋagaa
ได้เปิดเผยให้หนูน้อยได้เห็น
niviaqsiaġrualuk
อ๋อ มีจิตวิญญาณด้วยนะ
ว่าสิ่งสวยงามแห่งนี้
qanuqtipkaġnaqtilaaŋit tamatkua
ช่วยเหลือเธออย่างไร
ikayuqtauruat.
โอ้ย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 ตกตกตก อ๋อ จิตวิญญาณสื่อถึงหมาจิ้งจอกตัวนี้นะครับ โอเค เห็นมีเอฟเฟกต์ที่หัวด้วยเมื่อกี้ ไป ไอ้ยะ เอ้ย ไปเลย หมาจิ้งจอกขับอย่างนี้ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าเขามาดี เราก็แฮปปี้นะครับ ไปเลย ไปกันต่อ Jump from the wall fox โอเค ปีน อ้าว เดี๋ยว ปั๊บ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งกระโดด โอเค อ๋อ ไม่ <laughs> ชอบตอนหมาจิ้งจอกนั่งเลยจ้องอ่อง โอเค ไปเลย เดี๋ยวดิ ไม่ใช่ละ จิต สปิริต จิตวิญญาณนี่มองกรอกตาตามด้วยนะครับ
เจ้าหนูน้อยและหมาจิ้งจอก ต่างร่วมมือกัน
Tiġiganniaġluk ikayuutipiaqtuk.
ผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายทั้ง
ไป
Siġġaġniuġutigigaa.
หลายมาได้ โอ้
Araa kaŋiqsinaitchuqunni qanuq pisilġaaŋa.
ผมไม่รู้เลย ว่าพวกเขาผ่านมาได้อย่างไร แต่พวก เขาก็
ลม
Aglaan tavra
สามารถหาทาง
มาอีกแล้ว
atautchikun
กลับบ้านได้
โอ้ย ไป เย่
ไปต่อ เย่ ไปต่อ เย่ โอ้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 หมอบก่อน หมอบก่อน หางปุยปุยของหมาจิ้งจอกมัน ปะกระ <laughs> โยกไปโยกมาน่ารักดี <laughs> ไปไปไปวิ่ง กลับไปหมู่บ้านเหรอ ไปไม่ได้ อ๋อ โอเค ปีน เปลี่ยนเป็นหมาจิ้งจอกก่อน วับ นี่ กระโดด สับข้าง โอเค อะไรเนี่ย น่า นี่นี่เอง โอเค มีทักเรียกตัวต่อไปมาด้วย <laughs> ไป เย่ โอเค มารับ นั่นแหละ ไปเลย ขอบคุณมาก บ๊ายบาย โอเค โย ไปแล้วครับ เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับตำนานของชาวแอสกิโมนะ โอ้ สไลด์ เกือบร่วง โอเค ไปละ โอ้ โดด ลมแรง หมอบก่อน โอ้โห ใส่ต้องหน้าที่หมาจิ้งจอกอีกแล้วนะฮะ โอ้โอ้ โอเค กระโดดอีกฝั่งนึง เย่ กระโดดไปอีกฝั่งนึง เอ้า <laughs> แล้วกัน ทำไมอ่ะ เออ โอเค กระโดด โอ้ย เกือบ อ๋อ ต้องรอปรากฏตัวก่อน โอเค โอ้โอ้โอ้ย จะล่วงแล้ว จะล่วง โอ้ย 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 จะล่วง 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 โอ้ย เกือบ โอเค โอ้ย หมอบ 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 โอเคครับ ไป ปีน ดูหน้า ไป เย่ โอ้ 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 frame rate ตกเฉยเลย ไป ไปเลย โอ้ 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 เล่นเกมนี้เนี่ยมันต้องลุ้นตลอดเลย <laughs> มีปีนป่าย มีกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยน่าหวาดเสียวนะฮะ เฮ้ย อ้าว เกิดอะไรขึ้น อ้าว หมู่บ้านของ Nuna หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อ๋อ โอเคครับ จบด่านนะฮะ เดี๋ยวซันจิขออนุญาตตัด part เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ part ต่อไปในเรื่อง ก็จะค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เกมก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซันจิรู้สึกได้นะฮะ โอเค ไว้พบกันใหม่ part ต่อไป แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ